สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องฟิวก็จะมาเล่นเกม FREEFIRE กันอีกเช่นเคยนะคะ เราจะมาสุ่มกันค่ะทุกคนแล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าวันนี้น้องฟิวจะมาสุ่มอะไร งั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสุ่มนะคะ นี่เพชรน้องฟิวจาก30,000กว่าเพชรนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 10,142 เพชรเท่านั้นนะคะ มาดูกันว่าในงบเท่านี้เราสามารถสุ่มอะไรได้บ้าง นี่แล้วพอวันนี้น้องฟิวเข้ามาใช่ไหมน้องฟิวเห็นอันใหม่อยู่ใน Lucky Royale นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันกดค่ะ นี่เลยค่ะเข้ามาแล้วนะคะ อย่างแรกที่น้องฟิวเห็นเนี่ยก็จะเป็น Prom Night Palace นะคะ มันก็จะคล้ายๆ Blue Ribbon ที่น้องฟิวสุ่มไปนะคะ แล้วน้องฟิวก็ได้เป็นชุดนี้ เป็น Red Marionette นะคะ แบบนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะไม่ใช่เป็นเซตนี้แล้ว มันจะเป็นเหมือนงานเลี้ยงคืนเต้นรำนะคะ มันก็จะมี 2 ชุดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซต Beast เหมือนเบลอะทุกคนเนี่ยมีเขาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเซต The Swan เป็นท่าเต้นใช่ไหม น้องต่ายสีชมพู น้องต่ายชมพูนั่นแหละก็เป็น skin สัตว์เลี้ยงเจ้าหญิงมิ้วน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วมรกตเป็นหน้ากากนะคะ อันนี้เป็นเซตเจ้าหญิงใช่ไหมแล้วก็เป็น Lover Board skin ปืนนะคะกล่องสุ่ม skin ปืน คูปอง Diamond Royale นะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนแห่งความทรงจำนะคะ แต่อันนี้ถ้าน้องฟิวออกเสียงผิดก็ไปขอประทานอภัยนะคะ โอเค อย่างแรกก็เหมือนใน Blue Ribbon เลยนะคะ เขาบอกว่าให้เอาของที่เราไม่ชอบเนี่ยออกไป 2 ชิ้นแล้วเราค่อยเริ่มสุ่มนะคะ เดี๋ยวน้องฟิวจะเอาอันนี้ออก ชิ้นส่วนแห่งความทรงจำออกค่ะกับอันนี้เป็นแก้วมรกตที่ในใบสีแดงๆทุกคนบัตรแลกเปลี่ยนมันก็สามารถแลกได้โอเคเดี๋ยวน้องฟิวเข้าไปแลกทีหลังนะคะอ่ะเอา2อย่างออกโอเคยืนยัน เอาออกเรียบร้อยใช่ไหมมันก็จะขึ้นว่าให้หมุนได้เลยทั้งหมด9เพชรนะคะเริ่มแรกน้องฟิวว่ารอบแรกน่าจะได้เป็นบัตรอันนี้นะคะ1 2 3ไป อ๋อได้เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนเดี๋ยวเราค่อยเปิดแล้วกันเปิดเลยได้อันนี้นะคะเป็นสกานะ24ชั่วโมง ตกลงค่ะต่อไป49เพชร <laughs> แน่นอนเลยว่า2อันนี้มันน่าจะมาท้ายสุดนะคะมัน Blue Ribbon มันไม่น่าจะมาตอนแรกๆหรอกทุกคนเนาะอ่ะ1 2 3 49เพชรไปเลยจ้า นี่นะคะเราได้เป็นบัตรคูปอง diamond นะคะโอเคแล้วเราก็จะได้ชิ้นส่วนอันนี้มาถึงน้องฟิวบอกไงว่าเราควรเอาออกนะคะเพราะในนี้มันจะมีให้อยู่แล้ว ถ้าสมมติเราสุ่มครบกี่ครั้งนะ2ครั้ง4ครั้ง5ครั้งมันจะได้ของนะคะนี่อันนี้2ครั้งอันนี้3ครั้งนะคะงั้นอันนี้แล้วก็คนตัดออกไปแน่นอนนะคะโอเค เราสุ่มไป2รอบแล้วก็จะได้เป็นอันนี้กับอันนี้นะคะ99เพชรพร้อมไหมพร้อมค่ะ ไป นี่นะคะได้เป็น Lover Board เยี่ยมเลยค่ะต่อไปจาก99เพชรก็เป็น199เพชรนะคะ skin มิ้วน้อยนะคะ เป็นเจ้าหญิงมิ้วน้อยนะคะ โอเค299เพชร เปิดรัวๆค่ะ เปิดรัวๆ อุ๊ย น้องต่ายชมพู อันนี้น้องฟิวเห็นคนใช้เยอะมากเลยนะคะ แต่น้องฟิวไม่รู้ว่ามันซื้อได้จากที่ไหนนะ โอเค เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ โอเค230เอ้ย299เพชรผ่านไป ใช่ไหม ใช่499เพชร น้องฟิวว่าต้องได้อันนี้แน่เลย ต้องได้ท่าแน่นอน เห็นไหมท่า swan นะคะ แต่ท่านี้น้องฟิวไม่เห็นมีขายนะคะทุกคน เนี่ย699เพชรก็ต้องเป็นอันนี้นะคะ เป็นเซต Beach Spin นะคะ กับเซต Princess มาดูกันว่าเราจะได้ไหม มาดูน้องฟิวเติมเพชรเกม Free Fire กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องฟิวจะได้กี่เพชร อย่างแรกเราก็กดไปที่โปรไฟล์ เสร็จปุ๊บแล้วก็คัดลอก ID ของเรานะคะ มันก็จะขึ้นว่าคัดลอก ID สำเร็จค่ะ หลังจากที่เรานะคะคัดลอก ID เสร็จปุ๊บเราก็จะเข้ามาที่เว็บ 24 Store นะคะ แล้วเราก็จะเข้าสู่ระบบตรงข้างบนขวามือนะคะ เข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็ล็อกอินด้วย Facebook ค่ะ แล้วก็เข้าสู่ระบบสำเร็จ แล้วก็กดไปที่เติมเงิน วันนี้น้องฟิวก็จะเติมเงินตรง True Money กดเติมเงินค่ะ หลังจากที่เราเข้า True Wallet เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมเงินให้กับหมายเลขบัญชีนี้เลยค่ะ เมื่อโอนเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาหมายเลขอ้างอิงมากรอกที่ตรงนี้เลยค่ะ พอกรอกหมายเลขอ้างอิงเสร็จนะคะ เราก็ยืนยันการทำรายการเลยค่ะ ทำรายการสำเร็จแล้วค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราก็กลับไปที่หน้าหลักค่ะ ก็เข้ามาที่หน้าหลัก แล้วก็กดไปที่สุ่มเพชรเกม Free Fire ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดไปที่ UID แล้วก็ใส่ ID ผู้เล่นของเรานะคะ ตอนนี้นะคะน้องฟิวก็ใส่เลข ID เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยืนยันข้อมูล ตอนนี้นะคะน้องฟิวก็เข้ามาที่ Lucky Spin แล้วค่ะ แล้วเรานะคะ ก็ต้องเช็คชื่อตัวละครด้วยว่าตรงกับในเกมเราหรือเปล่า ตรงนี้เลยนะคะ แล้วถ้าตรงเนี่ยเราก็จะเริ่มการสุ่มกันค่ะ เริ่มการสุ่มครั้งที่ 1 จะได้อะไร ฟิวก็ได้เพชรทั้งหมด 3,697 เพชรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มครั้งที่ 2 กันเลย ได้ทั้งหมด 1,800 เพชรค่ะทุกคน สุ่มครั้งที่ 3 ไปเลย ได้เป็นแต่รอบนี้เราไม่ได้รางวัลนะคะ เริ่มการสุ่มอีกรอบ จะได้อะไรเอ่ย รอบนี้ก็ไม่ได้รางวัลอีกเช่นเคยนะคะ แต่ไม่เป็นไร ได้เป็น ไม่ได้รางวัลอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้ก็จะเป็นการสุ่มครั้งสุดท้ายของเราแล้ว เพราะว่าเครดิตของเราเหลือ 10 เครดิตนะคะ 3,000 เพชร 3,000 เพชร ไม่ได้รางวัลอีกแล้วค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เครดิตของเราหมดเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้แล้วก็สุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันว่าเพชรเข้าจริงหรือเปล่า ตอนนี้เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ เพชรที่ได้มา 5,497 เพชรค่ะ ลิงก์เข้าอยู่ใต้คลิปค่ะ สองอันนี้เพื่อนๆคิดว่าอันไหนจะได้ก่อนคะ น้องฟิวว่าต้องเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงต้องได้ก่อน เห็นไหม บอกแล้วค่ะว่าเจ้าหญิงต้องได้ก่อน นี่เลย เจ้าหญิงนะคะ โอเคเปิดนี่มันก็จะเป็นเซตแบบนี้ให้นะคะ สามารถแยกได้ โอเคเดี๋ยวเราค่อยไป adapt นะคะว่าอันไหนสวยอันไหนไม่สวยเนาะ999เพชรก็ต้องได้แล้วแหละ Beast Prince Beast Prince ใช่แล้วค่ะ โอ้โห เหมือนแบบเจ้าชายอสูร เยี่ยมเลยค่ะ โอเค ก็ตอนนี้นะคะน้องฟิวก็ได้สุ่มเป็นเซต Prom Night Palace เรียบร้อยแล้วนะคะนี่แล้วเราก็จะได้บัตรอันนี้มา บัตร skin ปืนเนี่ยเราสุ่มไปว่า โอเคได้มาแล้วอีโวไปค่ะ โอเคได้800 บาทนะคะ นี่เราไปดูชุดกันดีกว่าก่อนที่เราจะไปดูชุด เดี๋ยวเราขอดู skin ก่อนนะคะ skin คู่หู นี่ค่ะทุกคนเป็นแบบเจ้าหญิงเป็นเหมือนองครักษ์ของเจ้าหญิงของเรานะคะอุ้ยน่ารักมากเลยพาไปเลยน้องนิ้วน้อย นิ้วน้อย ต่อไปเป็นคอลเลคชันอันนี้เป็นกระเป๋านะคะ อันนี้เป็นน้องต่ายชมพูเลเวล1ก็จะเป็นแบบนี้นะคะคล้ายๆคิตตี้อะแต่มันเป็นกระต่ายนะคะทุกคนเลเวล2เป็นแบบนี้เลเวล3เป็นแบบนี้นะคะทุกคนเป็นเหมือนตุ๊กตากระต่ายนะ แล้วก็เป็น Lover Board นี่นะอุ้ย อันนี้คล้ายๆ หน้าตาคุ้นๆคล้ายๆแม็กซิมเดี๋ยวเราไปดูก่อนใช่ไหม เหมือนแม็กซิมมากเลยนะคะทุกคนเปรียบเทียบนี่ดูจำหน้าเขาคนนี้เอาไว้นะคะแล้วเราไปดูใน Lover Board เฮ้ย เราเพิ่งรู้ว่า Lover Board มีความรักให้แม็กซิมโอ้โหเหมือนงานแต่งงานเฮ้ยข้างหลังเป็นเคลลี่กับแม็กซิมฮะมันต้องมีอะไรแฝงอยู่แน่เลยค่ะทุกคน skin อาวุธอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ โอเค ดูของที่เราได้เรียบร้อยต่อไป เป็น ชุดเจ้าหญิงนะคะเดี๋ยวเราไปดูนี่ทรงผมแค่ทรงผมก็สวยแล้วทุกคนมันแบบเหมือนมีอัญมณีตรงกลางนะคะแล้วก็เป็นมงกุฎเนาะ โอ้แล้วถ้าใส่เข้าเซตล่ะจะเป็นแบบไหน โอ้โหเจ้าหญิงน้อยเจ้าหญิงเบลของเรา สวยมากนะคะสวยจนปลื้มปิ่มเลยทีเดียว โอ้สุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวผู้ชายกันนะคะทุกคน ตัวผู้ชาย เฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะทุกคน นี่เป็นเซต Beast Print นะคะ Beast Print Beast Print Beast นั่นนะคะทุกคนนี่นะคะโอ้โหเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อน เอาหน้ากากออกก่อนเผื่อมันจะไม่เท่ นี่เจ้าชายของเรา นี่นะคะทุกคนคู่กับน้องมิวน้อยน่ารักมากเลยค่ะทุกคนอุ้ยลืมไปโอ้โหว่าอะไรน้องฟิวลืมอะไรลืมท่าสวอนเกือบลืมแล้วเกือบลืม อุ้ย เจ้าหญิงเราเต้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนท่าเอาท่านี้ถอด แล้วก็เอาท่านี้เข้า ตื้อดื้อ ดื้อโอ้โหรองเท้าคู่นี้ไม่เหมาะกับการเต้นนะเนี่ยเจ้าหญิง เจ้าหญิง ให้มิ้วน้อยเต้นนะ น้องออกท่าทางนะคะไม่เชิงเต้นนะคะทุกคน พร้อมไหมจ๊ะเจ้าหญิงน้อย พร้อมแล้วค่ะ ฉันจะพร้อมไปดินแดนทะเลทรายแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวก็ได้มาสุ่มนะคะ ใน Lucky Royale ก็จะเป็น Prom Night Palace นะคะน้องฟิวก็ได้มาทุกอันเลยนะคะ แล้วชุดอันเนี้ยสวยมากนะคะ ชุดผู้ชายก็สวยเหมือนกัน แล้วถ้าน้องฟิวนะคะ ขอแนะนำชุดนี้เลยแล้วถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ไปสุ่มกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย